จะเป็นสั่นๆมือสั่นจ้ะทุกคน นึกว่าตัวเองเป็นอะไร เป็นมือสั่นๆจ้ะอ๋อมือสั่นจัง ข้าวก็กินแล้ว เหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่าง ทำไมมันเป็นสั่นทุกคน อ๋อ เราไม่ได้โดบกาแฟนี่เอง <laughs> ทุกคนนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะเช้ามากาแฟค่ะ กาแฟดำ <laughs> นึกว่าเป็นอะไรสั่นๆจ้ะทุกคน สั่น สั่นหิวกาแฟ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะหิวกาแฟ เนาะ ทึกๆเลยนะคะ ดีขึ้นมาหน่อย สั่นสั่นสู้หิวกาแฟค่ะ โอ้ยนึกว่าตัวเองเป็นอะไรข้าวก็กินแล้ว หิวกาแฟนี่เอง ใครเคยเป็นคะทุกคนขาดไม่ได้เลยค่ะกาแฟเช้ามาต้องโดบ <laughs> น้อยสีก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน น้องบิ๊กเอ็มน้อยสีฟันนี่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สั่นยังสั่นอยู่จ้าทุกคน สั่นหิวกาแฟนะคะช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะ หมดแล้วเข้าพรรษานะจ๊ะ บาย